สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือสิบอันดับเกมมาใหม่นะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมมาใหม่ หรือว่าอยากได้เกมมาใหม่แล้วก็สามารถดูเกมจากคลิปนี้ได้นะซึ่งแน่นอนเกมในคลิปนี้คือตั้งใจเลือกให้เพื่อนๆเป็นอย่างดีเลยนะ แต่ยังไงก็ก่อนที่ไปดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับใครที่กดแล้วเนี่ยก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ผม ยังไงก็ฝากตัวด้วยนะ แล้วก็ฝากช่องเล็กๆนี้เอาไว้ด้วยครับผมยินดีต้อนรับนะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับผมโอเค let's go เกมอันดับที่ สิบ Vice Online ก็ผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมมาใหม่หรือว่าอยากได้เกมแนว จี ที เอ ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็นี่เลยนะนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆครับผม ต้องบอกกันว่าเกมนี่คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะเพราะเป็นเกมแนว Open World ด้วย ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆครับผมลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยคืออย่างที่บอกครับผมเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะความเจ๋งของเกมนี่คือเราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนในเกมได้ด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว จี ที เอ ที่เราสามารถเล่นออนไลน์ได้ก็นี่เลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ เก้า Honor of Kings ครับผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวที่กราฟิกหนักอลังการการสร้างเลยนะไม่เนี่ยนี่แล้วก็ผมเกมนี่คือกราฟิกหนักแล้วก็จัดจ้านมากๆเลยนะ ภาพสวยมากๆด้วย ซึ่งเกมนี่คือมีจากแพลตฟอร์มอื่นเหมือนกันครับผมแต่ว่าเวอร์ชันมือถือก็มีเหมือนกันนะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว เอ อาร์ พี จี ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมมาต่อสู้แบบมันดุเดือดเลยนะซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่า monster ก็ผมแล้วก็ต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆ มากมายเลยแบบมันดุเดือดเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมมาต่อสู้หรือว่าชอบในเกมแนว อาร์ พี จี อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมแน่นอนด้วยเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์ได้นะสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ แปด Danger Rider Bike Race ก็ผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมเราชิวๆมากกว่านะมีไม่ได้ <laughs> ซึ่งนี่แล้วก็ผมได้ไปเกมนะแข่งรถมอเตอร์ไซค์นะคือแน่นอนว่าจะมีบิ๊กไบค์หลากหลายคันให้เราได้เลือกใช้ด้วย จะมีหลากหลายตัวละครก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือเป็นเกมนะที่เราสามารถเล่นชิวๆได้คือไม่ต้องคิดอะไรมากนะคือไม่ใช่แค่เกมแข่งรถธรรมดาก็ผมคือเราสามารถต่อสู้กับคนในเกมได้หมายถึง เอ ไอ ในเกมอะไรอย่างนี้ เรายังสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ด้วยนะแล้วก็จะมีรถบิ๊กไบค์เนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์นะไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผมติดเครื่องไว้ได้เกมนี้ เกมอันดับที่ เจ็ด Devil May Cry Peak Combat ก็ผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมมาต่อสู้แบบมันดุเดือดนะคือนี่แล้วก็ผม ต้องบอกว่าเกมนี่คือกราฟิกหนักหน่วงแล้วก็อลังการการสร้างมากๆเลยนะเป็นเกมมาต่อสู้แบบแอคชั่นแบบดุเดือดแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือจะมีตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมตัวละครแต่ละตัวจะมี skill เฉพาะด้วย skill แต่ละตัวเนี่ยคืออลังการการสร้างมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือจะเป็นเกมมาต่อสู้แบบมันดุเดือดก็ผมแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ต่อสู้อย่างเดียวจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆเลยนะ ซึ่งถ้าใครชอบในเกมแอคชั่นหรือว่าต่อสู้อยู่แล้วก็นี่แล้วครับผมคือจะให้เราเนี่ย combo แบบมันดุเดือดมากๆเลยนะสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้ต้องบอกกันนะว่ากราฟิกหนักอลังการการสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ ภาพสวยมากๆเลย เกมอันดับที่ หก Garten of Banban สามก็ผมสำหรับใครชอบในเกมสยองขวัญก็นี่เลยนะ นี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆครับผมคือเดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนนะแต่ว่าตอนนี้เป็นมือถือแล้วนะ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี่คืออารมณ์คล้ายเกมแนวที่มีในเรื่องคือเราต้องเล่นผ่าน chapter ไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะสำหรับใครชอบในเกมสยองขวัญหรือว่าเกมแนวแก้ปริศนาก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้คุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการการสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวสยองขวัญที่มีระบบครบเครื่องหน่อยแล้วก็สมจริงหน่อยก็นี่นะครับผมฉากเอฟเฟกต์เสียงและโรงงานภาพต่างๆเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยสำหรับใครสนใจแล้วคือไม่ต้องกังวลเลยเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะเอาติดเครื่องไว้ได้เอาเล่นตอนไม่มีเน็ตครับผม เกมอันดับที่ ห้า Farming Simulator ยี่สิบสาม ก็ผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมมาทำฟาร์มบ้างอะไรเงี้ยก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมนี่คือไม่ใช่แค่เกมทำฟาร์มอย่างเดียวครับผมแต่ว่าเป็นเกมทำฟาร์มแบบเต็มรูปแบบเลยนะ คือไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์หรือว่าการทำฟาร์มแบบครบวงจรเลยครับผม ซึ่งในเกมนี่คือจะมีอะไรหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าเกมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆแล้วก็ผมภาพก็สวยขึ้นอีกด้วยนะ ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ทำหลากหลายอย่างเลยทีเดียวสำหรับใครที่ชอบในเกมมาทำฟาร์มที่มีระบบครบเครื่องก็นี่นะครับผมคือตั้งแต่การเลี้ยงสัตว์การทำอะไรต่างๆ คือเยอะแยะไปหมดเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะ ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่สี่ Need for Speed Mobile ครับผมนี่เป็นเกมแข่งรถมาใหม่ที่จัดจ้านมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าเกมนี่คือภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการการสร้างมากๆเลย ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือจะมีรถหลายคันที่เราเนี่ยเลือกใช้มากๆครับผมนี่เป็นเกมภาคใหม่นะ ซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นด้วย คือต้องบอกว่าเกมนี่ไม่ใช่แค่อยู่ในสนามแข่งอย่างเดียวนะ map ค่อนข้างกว้างครับผมคือเราสามารถไปแข่งหรือว่ารับภารกิจต่างๆ มากมายได้เพราะเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วครับผมไม่ใช่แค่การแข่งรถอย่างเดียวนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผมต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ เกมอันดับที่ สาม Payday Crime War ครับผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวที่เราสามารถได้กับเพื่อนได้และเป็นเกมมาใหม่ด้วยก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมนี่คือจะมีตัวละครหลายตัวให้เราได้เลือกใช้ด้วยต้องบอกว่าเกมนี่คือน่าเล่นมากๆแล้วครับผมคือเกมมันจะแบ่งฝ่ายด้วยคือเราไปค่ายเกมแนวปล้นแบงก์อะไรเงี้ยแล้วก็ว่าได้นะซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เราสามารถได้กับเพื่อนได้ครับผมซึ่งนี่เป็นเกมมือถือที่น่าเล่นมากๆเลยนะคือจะเป็นอารมณ์คล้ายเกมแนววางแผนด้วยสำหรับใครที่ชอบในเกมแนววางแผนอยู่แล้วก็นี่แล้วครับผมซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือเราสามารถเจอกับเพื่อนคนอื่นได้ด้วยนะคือต่อสู้กับมันดุเดือดแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตก็เล่นนะ เกมอันดับที่สองก็ผม Shark Rage นี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งนะ ซึ่งเกมนี้คือเราสามารถเล่นตอนว่างหรือว่าเล่นชิวๆได้นะ ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้รับบทบาทเป็นฉลามครับผมซึ่งแน่นอนในฉลามเนี่ยคือจะมีหลากหลาย skin ให้เราเนี่ยสวมใส่ด้วยครับผม จะมีหลายร่างมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือเราไม่ต้องทำอะไรมากครับผมเราแค่กลืนกินมนุษย์เอง <laughs> ซึ่งค่อนข้างน่ากลัวแต่ว่าเกมนี่คือความจำเนี่ยคือน้อยมากๆเลยนะมาถึงสเปคแรงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ครับผมที่สำคัญในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะติดเครื่องไว้ได้ครับผมเวลาไม่มีเน็ตก็สามารถหยิบเกมนี้ขึ้นมาเล่นได้นะ เกมอันดับที่หนึ่ง Our Porcelain Sultan of Seljuk ครับผมสำหรับใครที่จะได้เกมมาสงครามก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมนี่คือเราจะได้ทำสงครามในแบบยุคเก่าก็ผมแน่นอนจะมีทีมจะมีเหล่าทหารให้เราเนี่ยนำทัพด้วยนะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำออกมาก็ผมอารมณ์คล้ายๆเกมแนวที่มีเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วย คือเราสามารถเล่นผ่าน chapter ไปได้ครับผม ซึ่งในเกมนี่คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ในเกมนี่คือจะมีภารกิจ mission ให้เราก็ผมเราก็แค่ทำตามภารกิจอะไรงี้นะคือจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆครับผมอารมณ์คล้ายๆเกมพันด่านก็ว่าได้แต่ก็ไม่เชิงครับผมสำหรับใครชอบในเกมมาทำสงครามก็นี่เลยนะอารมณ์คล้ายๆเกมในยุคเก่าเลยต้องบอกว่าเกมนี้แน่นอนว่าเป็นเกมออฟไลน์ด้วยมือถือสเปคไม่แรงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะความจำไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับผมสำหรับใครสนใจแล้วในเกมนี้คือน่าเล่นมากๆเลยแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะน่าเล่นมากๆเลยเกมนี้ โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ที่สำคัญนะคือถ้าเพื่อนๆมีเกมเจ๋งๆแนะนำเราบ้างก็แนะนำกันมาได้นะจะขอบคุณมากๆครับผม แต่ต้องบอกกันว่าคลิปนี้ยังไม่จบแค่นี้ครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมานะ คือเพื่อนๆสามารถกดดูคลิปเราไปได้ จะมีเกมนักเล่นอีกเพียบนะครับผม เราให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปดูนะ ฝากตัวด้วยนะแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับผม กดดูคลิปเราไปได้เลย เจอคลิปหน้านะชิคกี้พายแฟนบ๊ายบาย